พี่ไม่มีสวนลองกอง
หนูงาม กะทีไม่รู้เรื่องเลยนะตรงนี้
อืม รุ่นเอา
อยู่ดีมันก็บุ๊บเลยนะหมอ
ตีเข้าไปตรงนั้นหน่อยดี ตีให้มันสวยๆหน่อยนู่นเลยปากท่อไปหน่อย แบบทุกครั้งนะ
ติดต้นกระถิน
มันยาวออกมาแล้วเหรอ
อืมตีไม่ได้ครับมันอย่างนี้มาขวาง เราได้ฟันต้นนี้ออกตีไปได้อยู่
เหมือนคนลงไปตีข้างล่างเยอะนะ
ใครลงไปตีไม่ได้ ติดต้นไม้
มันเป็นรอย
ข้างล่างยิ่งตียากอยู่กี่โมงกี่ไม้ขวางเพียบ งาน
น่ะ ข้อหักละ
ตายแล้วหนู หัวฟาดหลังคา นั่น เห็นไหม เห็นไหม
เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมว่ามันหลุด
เห็นไหม
หรือว่าไม่โดน
ไม่โดน
ไม่โดนเหรอ
อืม
ไม่โดนเหรอขนาดเนี้ย
ไปไหนแล้ววะ
เป็นรอยขนาดนี้ไม่โดน
เนี่ยดูให้ ดูตรงนี้ใหญ่ด้วย ใหญ่ด้วยครับ ไซโลครับ
ไซโลครับพี่น้อง เอาขึ้นมาไงครับ
ไซโลครับ
<laughs> ขึ้นมายังไงครับ
ไซโล
หลุดนะครับ
ไซโล
หลุดนะครับ
ไซโลกูก็ลากมันเล่นมันเลยนะไซโล
อ้าว อ้าว <laughs> ลงไป <laughs> ไม่ อุ้ยมันจะลุดลุดลุด อุ้ย อุ้ยเสียงหัวเราะน่าเกลียด ไหนไหนไหน อุ้ย อุ้ย ตัวเริ่มเลยเนี่ย
มาแล้วครับไซโล กัดหนูพุก ลากมาตุรีตุรังตุแถกเลย ใหญ่ใหญ่กัดอยู่สองสามที
อ้วนตับเลยอ่ะ
ที่ไหม กัดอยู่สองสามทีเมื่อกี้นี่ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่สี่แล้ว ตัวที่สี่ฮะ ออกมาแป๊บเดียว กัดหนูพุกสีเนี้ย สีดำสอง โอเค
คาดว่าวันนี้จะเอากี่ตัว
ถ่ายรูป ก็บอกละ
สิบ
ถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายแล้ว หันหัวมาทางนี้นิดนึง เออ นี่นะ ไม่ต้อง ไม่ต้องอยู่เฉยๆ โอเค
ไซส์ใหญ่ครับตัวนี้ โอเคครับหาตัวต่อไปหาโลอีกอันนี้ก็ได้ละประมาณแปดขีดเก้าขีดครับโลแล้ว
อ้วนมาก
ถ่ายรูปแล้วใช่ไหม